นิทานอีสป เรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ โดยสำนักพิมพ์ MIS เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัยชอบกุเรื่องโกหก วันหนึ่งในขณะที่ปล่อยฝูงแกะกินหญ้าอยู่ที่เนินเขา ก็เกิดนึกสนุกขึ้นมา จึงแกล้งตะโกนให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากินลูกแกะ ช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยินต่างก็ตกใจและวิ่งมาพร้อมกับอาวุธเพื่อจะไล่หมาป่า แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นหมาป่าแม้แต่ตัวเดียว มีแต่เพียงเด็กเลี้ยงแกะที่ยืนหัวเราะชอบใจอยู่ เด็กเลี้ยงแกะเห็นว่าการโกหกเป็นเรื่องสนุกจึงหลอกชาวบ้านอีกครั้งแล้วครั้งเล่า จนชาวบ้านโกรธและเอือมระอาต่อการกระทำของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น ก็มีหมาป่าเข้ามาจับแกะกินไปทีละตัวทีละตัว เด็กเลี้ยงแกะจึงตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอีกครั้ง แต่ตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมาช่วย จนกระทั่งหมาป่าไล่กินแกะจนหมดฝูงในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อคนโกหก แม้ว่าต่อมาคนผู้นั้นจะพูดความจริงก็ตาม Bye bye, see you again tomorrow.